สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มา รีวิวนะครับ หลังจากที่บ่ได้ อัปเดตงานไป สองสาม มื้อนะครับเนาะติดวัน เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร เกี่ยวกันวะ หยุดนะครับหลังจากที่หยุดไปนะครับฝนตกเนาะ มื้อนี้ก็อากาศก็ไม่ค่อยดีนะครับฝนก็ ก็ ก็ถือว่าสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอเวลา ตกแค่นั้นเองนะครับเนาะมื้อนี้ก็มา อัปเดตงานสองตู้นะครับจะมาอัปเดตงานตู้ใหม่ ที่ลูกค้าสั่งผลิตเป็น ห้องพักสองห้องแล้วก็เป็นห้องครัวหนึ่งห้องนะครับ ตอนนี้ก็ช่างก็ กำลังไล่เข้าวงกบนะครับ นะเฮ็ด กำลัง เชื่อม ติดตั้งวงกบนะครับ ประตูนะครับ หน้าต่างนะครับไล่วงไล่ ใส่วงกบให้ ลูกค้าอยู่นะครับ เป็นตู้สี่สิบฟุตนะครับนี่ นะครับ โอ้นี่ ตัวนี้เป็นงานที่ ทำยากพอสมควรนะครับแล้วก็ ใช้งานก็ ผมว่าน่าจะเป็นงานที่คงทนที่สุดนะครับเกี่ยวกับงานน็อกดาวน์นะครับ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ อ่า ไล่เขาวงกบ ตู้นี้นะครับ มื่อนี้ก็จะไล่เขาวงกบแล้วก็ เฮ็ดอ่า โครงฝาโครงผนังนะครับแล้วก็ตู้นี้นะครับของลูกค้าเมื่อวานมีแดดอยู่ประมาณครึ่งวันนะครับ ก็เลย ให้ช่าง เขาเปลี่ยนสีภายในนะครับให้ลูกค้านะครับ อ่ะ ลูกค้าชอบเป็นสีเอ่อแกบอกว่าสีอะไรนะสีครีมเอานะออกครีมครีมนะครับ ก็เลยให้ ช่างเพิ่น ไปเปลี่ยนสีให้นะครับเมื่อวานครึ่งวันนะฮะก็ลงไปได้รอบแรกนะครับ ยังไม่ทันได้เก็บงานอะไรเลยนะฮะ รีวิวให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับเดี๋ยว ลูกค้าจะหาว่าทำงานกันหรือเปล่า ทำอยู่นะครับแต่มันทำไม่ได้เต็มที่นะครับผม ฝนมันตกนะครับอ่า เป็นจังไดนะครับนี่เนาะ เดี๋ยวให้ช่างเพิ่น ถอดท่อไฟออกนะนี่คือลูกค้าขอเปลี่ยนสีนะ ขอเปลี่ยนสีภายในนะครับ ผมก็อ่ะ ก็แถมให้ไปนะครับก็เหมือนที่ผมบอกนะครับตรงไหนเราฟรีให้ได้เราก็ฟรีนะครับ แต่ตรงไหนฟรีไม่ได้ก็ คิดเงินนะครับผม นะครับนี่ หลังนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะ แต่น่าจะเป็นด้านหน้าร้านนะครับนะ เวลาไอ้ลูกค้าเขาเอาไปวางนะครับ ก็อาจจะเป็นด้านหน้าร้าน หน้าร้านคือ ฝั่งนี้จะเป็นโซนเนี่ย โซนฝั่งนี้จะเป็นที่นั่งกิน ข้าวกินหมูกระทะกินอะไรนะลูกค้านำไปทำร้านอาหารนะ ถ้าผมจำไม่ผิดร้านร้านหมูกระทะนะครับเนาะ ไอเดียดีนะครับผม ใช้ตู้คอนเทนเนอร์เป็นห้องพักไปเลยนะครับแล้วก็เป็นห้องครัวไปในตัว อ่ะ อ่ะโอเคครับจังไดกะฝากติดตาม ผลงานนำนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้ เลือกได้ย่ามเฮ็ดงานให้ลูกค้านะครับ หลังจากที่ ติดฝนนะติดฝนไปสองสามวันนะหนักๆเลยนะ ยิ่งกลางคืนยิ่งตกหนักนะครับฝนที่พัทยา อ่าโอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ